ไว้ไม่มีผิดเลยเพื่อน
ของกูกันแล้วกัน เออ
นั้นกูก็เรียกอีควรได้
กูบอกให้เรียกคุณควรไง
ชอบไปไอ้คอร์ดแต่ว่าอย่ามายุ่งกับน้ำค้างของฉันเข้าใจไหมและฝากไปบอก
เออ ไม่ยุ่งอยู่แล้ว ไปเลย
อ่ะหยุดหยุดกินแป๊บนึงไอ้ข่วยรับรางวัล
อ่ะ แล้วขยันกินซะด้วยเฮ้ยข่วยเอ้ย
เอาเอาเอาไม่มัวคุยแล้วเพราะว่าวันนี้นะที่ชวนตื่นเช้าเพราะว่าตั้งใจจะไปรอน้ำค้างจะไปชวนน้ำค้างนะเขาไปเที่ยวงานประจำปีวัดทุ่งลุยลาย
อ่า เออ
เดี๋ยวจะชวนไปสาบานรัก และถ้าวันนี้นะเพื่อนคอยดูเลยนะถ้าหากว่าเจอน้ำค้างเนี่ยกูจะบอกน้ำค้างเลยจะสาร
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บมึงมึงทำหน้าอย่างนั้นนะเปรี้ยวไหม
หวานจ่อยเลย
ไปทำหน้าอีหาพ่องเออ
ลองไหม
ฮะ
อีค้างเนี่ย
เออทำไม
ไม่ชอบมันอะ
เอ้ยไปเรียกอีกครั้งได้ไงอะคนรักมันชอบอยู่อะ
เออ
ไม่กูจะเรียกไม่ได้
แล้วเขาเป็นผู้หญิงไปเรียกน้ำค้างไปเรียกอีได้ไง ต้องเรียกว่าคุณน้ำค้าง
อ้าวแล้วทำไมกูต้อง
เออ
นี่
เรียกคุณน้ำค้าง
ใช่ไหมน้ำค้าง
ไม่ใช่
นั่นไม่ใช่น้ำค้าง
อันนี้คือ ขอบคุณนะครับ
อันนี้น้องน้ำพริก น้ำค้างไหนแล้ว
ครับขอบคุณนะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวกลับไปคุยด้วยไอ้คอร์ด
ทำไมวะกูว่าอีกครั้งอ้าวลิเกเขาเล่นกันมึงมานั่งกินเฉยมึงเป็นไรเนี่ย
นะครับ
เดี๋ยวยังไม่ถึงบทพูด
ทำไมทำไมกูต้องเรียกคุณน้ำค้างด้วย
เพราะว่าน้ำค้างเนี่ยเขาสวยที่สุดนะ และที่สำคัญเลยนะกิริยามารยาทของน้ำค้างเนี่ยไม่มีใครเกินและน้ำค้างเรียบร้อย สวยเหมือนเทพธิดาลงมาจุติ
โอ้โห
เรียบร้อยเหมือนกับผ้าพับไว้ไม่มีผิดเลยเพื่อน
กูว่าอีกครั้งเนี่ยผ้าเช็ดเท้ามากกว่า
แน่
เฮ้ย
มึงก็รู้อยู่
พูดไป
ในหมู่บ้านทุ่งลุยลายนะมีใครด่าเก่งกันอีกครั้งมั่งมันเจอหน้ามึงมันก็ด่ามึง
พูดจา
จะอะไรนักหนาเนี่ยมีอะไรกับน้ำค้างวะเนี่ยถามจริง
กูรักมึงไงเพื่อน กูไม่อยากให้มึงอะไปยุ่งกับมัน เอาอย่างนี้แล้วกัน มึงจะรักใครชอบใครเรื่องของมึง แต่มึงอย่ามายุ่งกับคุณสมควรของกูกันแล้วกัน เออ
ว่าน้ำค้างไม่ดีอย่างนั้นน้ำค้างพูดอย่างนั้นอย่างนี้โถที่แท้มันก็ชอบอีควรนี่เอง
ไป คุณควร
ทำไมอ่ะเรียกน้ำค้างแบบนั้นก็เรียกอีควรได้
กูบอกให้เรียกคุณควรไง
แล้วทำไมต้องเรียกคุณสมควร
ก็คุณสมควรเนี่ยชื่อมันมาเหมือนกับแม่กูไง
อ๋อแม่มึงชื่อสมควรเหมือนกัน
คุณสมควร
คุณสมควร
ชื่อจริงชื่อคุณสมปอง มึงงงกับชื่อแม่กูไหม
เออ
เนี่ยเองจะชอบสมควร เองก็ชอบไปไอ้คอร์ดแต่ว่าอย่ามายุ่งกับน้ำค้างของฉันเข้าใจไหมและฝากไปบอกด้วยฝากไปบอกสมควรของเองแหละว่า
เออ ไม่ยุ่งอยู่แล้ว
ไม่ต้องมาหาทุกวันหรอกรำคาญ
เอ้ย มันมาหากูเพื่อน แต่ว่าวันนี้มึงแต่งตัวหล่อมงจะไปไหนเนี่ย
เขารู้ยังว่าชื่ออะไรอะ
ใคร
เราสามคนน่ะเป็นเพื่อนกันน่ะ
เออ นั่นน่ะสิมึงชื่ออะไรอ่ะ
เออ ขุน
อ่ะ ฉันขอด มึงอะ
ป่วย
ขุนขอดควย
เออ
กูถามจริงอะพ่อแม่มึงนึกไงตั้งชื่อควยวะ
เออ อยากรู้เหมือนกันเนี่ย
ตอนที่เขาแม่แม่กูอ่ะ เขากำลังจะคลอดกู
อ่า
อืม
แล้วทีเนี้ยเขาป่วยอยู่
ป่วย
อืม
ป่วย แล้วเขาก็กำลังจะคลอด
เออ
แล้วเขาก็เป็นไข้ขึ้นไง
เป็นไข้ด้วย
แล้วไปหาหมอหมอเขาบอกว่าเป็นอะไร
อืม
อ่า
แม่กูว่าเขาเอาป่วยกับไข้มารวมกันเป็นควย
เป็นไร โอ๊ย
ประวัติเนี่ยนะ
เลยชื่อไอ้ขวยเลย
อ่ะ หยุดหยุดกินแป๊บนึงไอ้ข่วยรับรางวัล
อ่ะ แล้วขยันกินซะด้วยเฮ้ยขวยเอ้ย
เอาเอาเอาไม่มัวคุยแล้วเพราะว่าวันนี้นะที่ชวนตื่นเช้าเพราะว่าตั้งใจจะไปรอน้ำค้างจะไปชวนน้ำค้างนะเขาไปเที่ยวงานประจำปีวัดทุ่งลุยลาย
อ่า เออ
เดี๋ยวจะชวนไปสาบานรัก และถ้าวันนี้นะเพื่อนคอยดูเลยนะถ้าหากว่าเจอน้ำค้างเนี่ยกูจะบอกน้ำค้างเลยจะสาร
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บมึงมึงทำหน้าอย่างนั้นนะเปรี้ยวไง
หวานจ่อยเลย
ไปทำหน้าอีหาพ่องเงอ
ลองไหม
ฮะ
ลองไหม
ไม่เอาไม่เอา
เขาบอกว่าเอ่อลิงปิ้งอะไรเนี่ย
ตะลิงปิงเออ
ไอหลินปิงอะไรเนี่ย
เดี๋ยววันนี้เนี่ยจะชวนน้ำค้างนะ ไปกินตะลิงปิงด้วยกัน ถ้าเจอน้ำค้างเนี่ยจะสารภาพรักต่อหน้าเลยแล้วคอยดูนะว่าน้ำค้างเนี่ยต้องอายกูแน่ๆเผลอๆนะน้ำค้างอาจจะตกลงเป็นแฟนกับกูก็ได้
อ่า
ไปให้รีบไปเลยนะเพื่อนนะ
เออ ไปด้วย
เอามาเนี่ย พี่เกลือเอาไหม
เออไม่เอาพี่เกลือเหรอแบ่งเลย
ไอ้กูลืมไปว่ะ
ไม่ว่า
หมอบอกกินไม่ได้หรอกแต่ลิงปิงอะไรเนี่ย
ความรักปักใจ เอ่ยใครจะเท่า เหมือนไอ้คุณรักเขา สาวน้ำค้าง
ไปเว้ยคุณเพื่อน
เฮ้ย หล่อยังวะแต่งตัวหล่อปะเนี่ย
หล่อที่สุดในหมู่บ้านแล้ว
เดี๋ยวเขาวหลังไม่เอามาแม่งแล้วฟัน
อยากจะพบนวลน้องเอออยากบอกนางได้เคียงข้าง